มาดูในเรื่องของการแต่งตั้งโยกย้ายนะคะสำหรับตำแหน่งใหม่ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศด้วยนะคะซึ่งทางล่าสุดค่ะเอกอัครราชทูตสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ค่ะก็ประจำประเทศไทยเข้าเยี่ยมคารวะค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยเนื่องในโอกาสรับตำแหน่งใหม่ค่ะนายซาอิฟ อับดุลลา มูฮัมหมัด คาฟาน อันซัมซีนะคะเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาสหสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะคะประจำประเทศไทยเข้าเยี่ยมคารวะพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์ค่ะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเนื่องในโอกาสรับตำแหน่งใหม่พลเอกธนศักดิ์กล่าวแสดงความยินดีและพร้อมสนับสนุนการทำงานของเอกอัครราชทูตและขอบคุณที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ให้การต้อนรับคณะผู้แทนไทยในระหว่างการเยือนสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาในโอกาสนี้เอกอัครราชทูตได้กล่าวถึงความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศที่ได้ขยายความร่วมมือด้านการค้าการลงทุนในด้านต่างๆอาทิการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวโดยเฉพาะเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ด้านนางคริสตีชาเนอร์บูเกเนอร์เอกอัครราชทูตสวิตเซอร์แลนด์ประจำประเทศไทยและนายโคเคเอดูอาเซนซาเปนเดียเอกอัครราชทูตเม็กซิโกประจำประเทศไทยเข้าเยี่ยมคารวะพลเอกธนศักดิ์เนื่องในโอกาสพ้นจากการดำรงตำแหน่งทางการทูตประจำประเทศไทยค่ะ